มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไว้ส่งกัน
เสียบเอ็นนำกันแซ่บๆพี่น้อง อยากเนื้อ โอ้จะแซ่บขนาดเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่ เต็มจอกเต็มจานนำกัน
จ้ะ
เอฟ ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี เบิร์ทุกคนทุกคนเด้อ มากินนำกันนะ วันนี้มีเมนูหลายอย่างเสียบเอ็น
เออง่วงนะ
มาเด้อมาเด้อ อืม กินโซ่ตีพัดในตีหัวหน้า
ไปห้างใหม่ด้วยไหม
กินเป็นมือ
อ่ะ
โอ้ยลืมบอกมันเอาบ่วงมาหาขวม
เป็นมือกล่องเองอะนะนี่
ย่าคือเห็ดอันซะ
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี กินน้ำเบาตุ้ยนุ้ยพากินพาแซ่บ
อืม
คือเก่าพี่น้อง
แง่ลงไปสิ
อันนี้แก้วเพียเด้อขมๆ
อืมอย่าเฮ็ดอันซัน
มันหมดมันบ่สุก
เทียงกันเลยอยู่แม่กับลูกอะ
เขา
ที่คากันถิ่มเลย
ก็บอกเอิญไอ้หมูมา
เอาเก้าอี้มา ฮะ
เอิญหมูแล้วบ่กินน้ำบ่
โต๊ะกับบุรับ
อันนี้ เนี่ยมีอันนี้ละ
แก้วเพชรทรงแจกทรงทาน
แซ่บบ่ยาย
แสบพัดกับปุ่นช่างแสบสู
ไปกินน้ำแน่
มามามาเข้ามา
เอาเก้าอี้ไม่เอื้อนั่งเลยเก้าอี้หันกะ คล้องหันก็ไปบ้างหมองไม้แล้วก็นั่งคือสู
พอมักแห้งๆ
เออ
มักแห้งๆ
ฉันอุตส่าห์บ่ไปตลาดได้มาเฮ็ดกินได้นี่
เอาสิ
อือหือคนเฮ็ดสเต็มกูเสียปิงหาให้กูแหม่
ขอโทษ
กูจะไปแดกให้ดูสาวฮีน้องกู
ทีมงานกินน้ำกันพี่น้อง
แกกูเห็นแนวไหน
เอาเฮ้ย
โทรศัพท์กูคือเป็นได้ๆ
ขอโท ษ
เดี๋ยวคนสิซื้อแทน
หืม
ซื้อกะอีไปซื้อเอาบ่เกินพัน
สื่อสเต็ปเอาอยู่ใส่ผักซี่หอมอยู่ใส่เบิดอ่ะ
เบิดอะ
หมดแล้วจ้า
โอ้ย
ตีหอมเอาตี
หาแม่เฒ่าตุ้ยนุ้ยลูกชายจะกินผักซี่หอมข่อยเบิด บวงบ่มีเด้อสูกูดึกบอกฟังบวง
แล้วขอเอาไทย เขาชื่อ
ถ้วยน้อยก็บ่
แก้ว
เขาจะ
มีอีก
เพชรหลายสิตายอ่ะ
ถ้วยน้อยก็บ่มีอีก
จำด้วย
จากก็ใส่จนเบิดเนาะพริกตัก
คือบ่เอิ้นยายพลอยมากินนำ
อืมอืมอืม
เสียเสื้อมากก็แห้งนะ
หน้าบูดนำ
มากก็ยาด้วยติ
อืมโตใจอ่ะ
ยายเอิ้นนำมาสิ เฮ็ดร้านนำ
อืมนี่อ่ะเสียง
เอาเอาอันหนึ่ง
ชกเอาชกเอา
คอยต้องซับเอาเขาจะสิกินได้
อืม
โอ้ยเราเห็นดานเราเห็ดกระ
เนี่ย
อืม
บาบเนาะ อย่าอย่าอาดเอาข่อยได้ข่อยสิอาปาก
เออกินเองใช่ไหม
อย่าอาดข่อยได้ข่อยสิอาปาก
นี่เฮ็ด
อ้ายเห็นนะข่อยข่อยสิอาปากให้ข่อย
มันแก้วเหนียวจะผ่านแท้
ฮะ
หนาฮะ
เอากระเสียบเอ็นเนาะ
ซับ จำได้ยายป้าเจียวเจ้ายายถือขาจะเด้
จับดูนะ
มาเด้อมาเด้อเอฟซี
ซื้อเบี้ยกูบ่ต้องเอามา
กินน้ำกันแซ่บๆ
โอ้ยเนาะ ผู้แน่นี่กูบ่ใส่ก็ดีละเด็กกินหยากินซ่า
จะต้องเอาเออต้องซับมันมัน
มันก็บ่ได้กินแจ่วโดดเด้แม่ซาปาน
พันคือพันผัก
ยำเอา
มันบ่กลืนดูดกลืนดูดเดี๋ยวมันต้น
พี่น้องกินน้ำกันแซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยบ่สุกเด้อพี่น้อง ของขอเบอร์พี่น้อง
เอากระเจมาละ เอา
น้ำมึงเนาะควร
บ้าบ่
ของภายนอกพี่น้องเนาะ
มึงถึงไปเขาห้องน้ำมึงสิมาบ่าบ่มาบ่อยู่
ไม่บ่ได้บ่มีไผเบิ่งเว้ย
อ๋อใส่แต่หัวมันหรอก
เอ้ยมันใหม่เด้มันใหม่
ๆอืม
ใส่แต่
กินน้ำกันพี่น้อง
เขาสิว่าเขาเห็นหยัง
ฉันเป็นคนอยากกินข้าวพันข้าวปุ้น
บอกเดี๋ยวตั้งแต่มาบอกเดี๋ยวของกัน
มีหยังบ่เนี่ย
นี่ว่ามันบ่มีผักหลายเลยฉันเฮ็ดงานฉันเดือดเด้อคนเอง บ่ไปตลาดได้มื้อเนี่ย
โอ้ทำนี่ก็พอแล้วกินเบิดอยู่บ่ อุ้ยพาเพีย
ฉันบ่ได้ไปตลาดได้มื้อเนี่ย
หืม
อืมฉันขอยืมหานิ้วฉันนี่เด้อสู
กูตามน้ำเลย พวกก็อยากได้หานิ้วน้ำเจ้า
เจียม
เอา
เอาใส่โลดได้มือไผมือมัน
ไม่ใช่ขวัญ
โอ้ยจำพี่แจวไป
โอ้ย
อุ้ยน้อง
ยาวขึ้นไป ไม่หรอก
ถ้าบอกทำกูกินบ่ลง
อืม จีจนไหมซะเหลือเกิน ยามันจะเค็มๆเว้ย
อู้แซ่บได้พี่น้อง
เห็นอยู่ในกล่องนี้เว้ย
ฟาดมือมาเป็นหนูเหมือนหา
เอาเสียงเด้อ
เอาไปอันนี้เอาไปใส่อันเดียวพอ
นี่คืออะไร ของฝากอะ
นี่
หายน้อง
เอาแบบ
จ้องนี่
เลยเนี่ย
ง่ายๆได้อพี่น้องแล้วมื้อนี้ ง่ายๆที่สุดพี่น้อง
ครับเยอะ คนกวนที่สุด มันกลัวพี่น้องให้พี่
อะไรล่ะคำแพง คุณนางกลางเดี๋ยว
แสบเนาะ
ได้อันนี้ฉันพาเอาไป
ให้กูไปป่าน้ำบ่
เอากูอยากไปโหลดให้ได้สู
อ่ะไปป่าน้ำมันจังไม่อาบ
อยากไปโหลดอันนี้นี่มันบ่มีเวลาซื่อๆ
ได้กินแต่
เจ๊
อุ้นหว
เจ๊
อุ้นหว อุ้นหว
เดี๋ยวพักเดี๋ยวแล้วบนเยอะมากเลยมันสั่นก็เยอะไปคนนี้
เนี่ยเฮ็ดเองมันยาย
อืม มันก็เฮ็ดเอง
มันก็แห้งแจ๋เลย
สิบนิ้ว
ไงแม่มาหวานนะคือมันกันเออตีนไก่ มีกะทิ
เด้อพี่น้องเด้อ
กินมันไปแป้งน้ำเห็ดแซ่บ
อุ้ยแซ่บหลายพี่น้อง
กินกิน
เป็นกะทิตีนไก่
ถ้ามีคนกินน้ำมันก็แซ่บนะสูที่มันกินคนเดียวมันก็แซ่บ
พี่น้อง
พี่น้องอีกแล้ว เครื่องทำงานน้ำติ
อืม
นอกเสียงมันบ่
เครื่องก็เดี๋ยว นี่ ไป
อืม
ไปแบบนี้น้องเลย
ไว้เนาะ โทษพ่อ
ก็คือบ่เกินเบิด
ไม่ได้สิเดียว สิได้เว้าต่อ เขาบอกว่ามีเกิดซื้อเวียงกินนะ
ไม้ก็เดี๋ยวไม้มันสุก สู้แห้งไหนก็บ่ดี
แซ่บหลายพี่น้อง
เอาไป แล้วจุดฝาจอดไปเลย
เอาไป
มันแบบไม่บอกสิ
เดี๋ยวก่อนนี่
ไอ้ก็ได้อยู่
มันก็เลยบอกกิน
แล้วจมเจ็บท้องเลย
น้องมาพี่ของเสียนะ เขาก็พักดื่ม
อืมพี่น้องพัด ใส่เนื้อเข้าไป แจวเข้าไปพี่น้อง กินยากในมื้อนี้
เราก็จะมา
อุ้ยพี่น้องอ่ะ
อืมขอเยอะ
เออพี่น้องเอ้ย
ห่างไว้เองบอก
เรื่อง
แซ่บพี่น้อง
เอามันจะขีบมา ของแขกเพื่อน
ค่อยกันกินน้ำกัน
แอบ เจอ เอฟ ซี ที่
ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิป
ดูเวทีเฮ้ยมาก็ดูได้ครับครับ
คลิปลงลาลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย เอฟ ซี